สวัสดีครับพี่น้องครับผม พบพ้อกับผมครับ พ่อใหญ่โอเล่ลูกอีสานครับผม มื้อนี้ถึงเวลาเหตุการณ์เฮ็ดไร่เฮ็ดนาครับผมพี่น้องครับผม ก็คือสำหรับนาคุ้มนะครับพี่น้อง นาคุ้มก็คือนาที่ว่าฝนตกมาน้ำขังเร็วครับผมพี่น้อง น้ำมันขังเร็ว เฮาก็สมควรจะหว่านแต่หัวปีใช่ ก็คือต้นเดือนพฤษภา ก่อนจะถึงเดือนพฤษภาคือปลายเดือนเมษาเข้าหาพฤษภาครับผมพี่น้อง เพราะว่าพฤษภาเนี่ยมันก็เริ่มจะฝนจะมาแล้ว อันนี้เป็นการไถรอบเดียว คือเฮาบ่เผาฟางนะครับพี่น้องครับ ฟางนี่เฮาสิบ่เผาเลย ให้เป็นปุ๋ยเป็นหยังให้กับต้นข้าวเฮาเลยครับพี่น้องครับผม ไถรอบนึงแล้วก็ปั่นกลบเลยครับพี่น้อง นี่เป็นการหว่านแบบดินแห้ง แล้วก็เครื่องมาพ่นเนาะครับพี่น้องครับผม ข้อดีก็คือการประหยัดแหละครับพี่น้อง แต่ว่าข้อเสียมันก็สิมีอยู่ เฮาหว่านก่อนก็ข้อเสียก็สิมีอยู่ก็คือ มันเป็นนาปีนะครับพี่น้องเนาะ ถ้าฝนบ่มากะ มันก็จะผลผลิตก็สิบ่ได้ดีปานใด แต่ว่าถ้าฝนมาตั้งหัวปีเนี่ย ผลผลิตจะเต็มที่ เพราะว่านาท่งนี้ก็คือเป็นนาคุ้มที่ว่าฝนตกมาน้ำนี่ก็คือขังเลยครับพี่น้องครับผม เพราะฉะนั้นเฮาต้องหว่านตั้งแต่หัวปีอีกหน่อย เพราะว่าก็อาศัยขึ้นมาเกิดขึ้นมาเนี่ยครับพี่น้อง ทันน้ำไปเลยครับผม แม่นน้ำขังก็บ่มีปัญหาครับผม นี่ครับพี่น้อง อยู่นี่ก็ประมาณ 7 ไร่ 8 ไร่ครับผมพี่น้องครับ เฮาเฮ็ดกันมื้อนี้นะครับผม การหว่านนาดินแห้ง นาคุ้ม นี่คือการเฮาแก้ปัญหาตั้งแต่ต้นปีครับผมพี่น้อง ก็คือเฮาสิบ่ต้องมาลำบากในการหว่านตมหว่านหยังครับผมพี่น้อง อันนี้เฮาเป็นขั้นตอนแรกของการหว่านครับผม คู่มื้อนี่ก็มีคนรับจ้างหว่านนะครับพี่น้องครับผม คู่มื้อนี่เป็นสอบ สอบละ 100 บาทครับผม คุณน้อง สอบละ 100 บาท ใส่เครื่องหว่านเลยครับ ท่งนี้ 7 ไร่ สำหรับข้าวเหนียวก็หว่านอยู่ประมาณ 6 ถุงครับผมพี่น้อง 6 ถุงก็ 600 ก็ถือว่าประหยัดเด้อครับพี่น้อง 6 ถุง 600 ครับผม ก็ถือว่าประหยัดหลายเติบอยู่ครับผม ในการหว่าน ที่ว่าแดดร้อนๆ สิ ถ้าพี่น้องบ่มีเวลาสิก็จ้างเขาหว่านได้เลยครับผม นี่เป็นมืออาชีพของเพิ่นนะครับ เพิ่นรับจ้างหว่านทางบ้านผมครับผม สำหรับนาแห้ง แต่ว่าถ้าเป็นนาโคกเนี่ย ผมแนะนำอย่าเพิ่งหว่านตอนนี้นะครับพี่น้องเด้อ นาโคกนี่เฮาต้องหว่านช่วงเดือนกรกฎาครับผม ให้ฝนเร่งๆ เร่งๆ ซะก่อน เฮาต้องหว่าน เพราะนาโคกน่ะมันจะเป็นนาที่บ่ค่อยอยู่น้ำ แล้วก็หญ้าสิหลายอะพี่น้อง หญ้าสิหลาย ให้เพิ่มหว่านช่วงนั้น ให้ช่วงหว่านช่วงเดือนมิถุนากรกฎาไปพี้ครับพี่น้อง ช่วงฝนเร่งๆ คือขึ้นมาเนี่ย ให้ข้าวมันสู้หญ้าสู้ฝนได้เลยครับ แต่สำหรับนาคุ้ม คือว่านาที่สามารถอุ้มน้ำได้ดี เช่นท่งนี้ก็คือนาคุ้ม ฝนตกมานี่ น้ำขังเลย เฮาต้องหว่านตั้งหัวปีแบบนี้ครับผมพี่น้อง จึงได้ผลผลิต แล้วก็สิประหยัดต้นทุนเฮาครับพี่น้องครับ คลิปนี้เป็นการหว่านนาแห้งครับผมพี่น้อง เป็นการปั่น ฝากความรู้ครับพี่น้อง ไว้นิดน้อยครับผมพี่น้องครับ ไว้ให้ศึกษากันว่ามันสมควรสิเฮ็ดหรือบ่สมควรสิเฮ็ดครับผมพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมพี่น้องครับ กับพ่อใหญ่เล่ลูกอีสานครับพี่น้องครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ